คลิปนะครับ คือตอนนี้คนที่เล่น Minecraft นี่ก็แบบเบื่อ Minecraft กันหมดแล้ว 0.9.0 ก็ตอนนี้ก็เบื่อกันแล้วนะครับ ต้องการใช้ mod ใช่ไหมล่ะครับ เนี่ย ก็แล้วก็กดเข้า Play Store ไปครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ mod นะครับ ดูแล้วก็สมัครกันด้วยนะฮะ เขียนว่า เนี่ย MINECRAFT Minecraft นะฮะ search เข้าไป เข้าไปฮะ เอ้ย ไม่ใช่ Minecraft สิ mod Minecraft MOD mod Minecraft แล้วก็มันจะมี mod for PE นะฮะ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว อัปเดตไปเลยอ่ะ เดี๋ยวรออัปเดตเสร็จก่อนเดี๋ยวอืดนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะข้ามคลิปไปเลยนะฮะ